สนับสนุนโดยร้านอาหารครัวราตรีม่วงฝ้ายอำเภอเสาไห้จังหวัดสระบุรีเบอร์โทร ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด ศูนย์ สี่ หก ห้า อาหารอร่อยถูกหลักอนามัยสะอาดปลอดภัยที่ร้านอาหารครัวราตรีม่วงฝ้าย สวัสดีครับผมวันนี้เราจะพบกับศุภเนตรหมูหันครับ ศุภเนตรหมูหันก็ตอนนี้ก็เราจะย่างหมูหันนะครับผม อ่าตอนนี้หมูก็ใกล้สุกแล้วตอนนี้หนังก็
หนังกรอบ
ก๊อกก๊อกก๊อกแล้วครับก็อีกสักพักหนึ่งก็จะกินหมูหันได้แล้ว นี่ครับผมหมูหันก
เป็น signature ของทางร้าน
็ อ่าใช่ใช่ใช่วันนี้ศุภเนตรหมูหันก็มาส่งเองเลยครับผม วันนี้มาย่างโชว์มาย่างให้ดูนะครับว่าหมูหมูของศุภเนตรนั้นอ่ากรอบจริง
ใช่
เนื้อนั้นไม่มีมันนะครับผม ตอนนี้ก็ย่างไฟ
ท่านใดสนใจจะสั่งรับประทาน
อ่อนๆ
สองวันนะครับล่วงหน้า
กี่วันนะ
สองวันครับ
ทำไมต้องสองวันครับคุณศุภเนตร
มันเป็น signature ครับ
โอ้ signature ต้องเซ็นก่อนใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไหนลายเซ็นคุณอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหลายเซ็นลายเซ็นมันลบไปแล้วครับทุกคนครับ signature มันลบไปแล้วหมูตัวนี้ก็ จะมี signature ของศุภเนตรอยู่นะครับศุภเนตรหมูหันนะครับผม ลูกค้าทุกคนนั้นจะต้องได้รับลายเซ็นนะครับ
ใช่
แต่บังเอิญว่าตอนนี้หมูมันก็โดนย่างเกรียมไปแล้วนะครับทุกคน ใช้ไฟประมาณนี้ครับถ้าไฟแรงกว่านี้หมูจะไหม้
ใช่ หมูจะไหม้
อ่ะฮะ ก็อีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้กินกันนะครับ ศุภเนตรหมูหัน
หมักพริกไทย และสมุนไพรหลายๆชนิด
เอ่อ ไม่ทราบว่าหมักตอนเมาหรือเปล่าครับคุณศุภเนตร ตอนเมาไหม ต้องไม่เมานะ
มาเมาครับ
ตอนเมาเหรอ
เมา
โอ้ตอนเมาเมาได้รสใช่ไหม
สูตรสูตรนี้สูตรนี้ได้มากี่ปีแล้วครับเนี่ย
โอ้หลายปีนะครับแต่ว่า
รุ่นรุ่นอากงหรือรุ่นไหนอ่ะ
ลุงรุ่นตั้งแต่อากงไอ้นี่เลยแจวสำเภามาจากเมืองจีนอ่ะ
แล้วคิดว่าจะขายสูตรนี้ไหมครับขอซื้อสูตรได้ไหม
โอ้ไม่ขายครับไม่ไม่ขายไม่ขายไม่ขาย
นะครับอันนี้สุ
เป็นเป็นสูตรลงรุ่นต่อรุ่นไม่มีการไม่ขายให้ใครเด็ดขาด
เอาล่ะ ไม่ขายนะ
ไม่ขายไม่ขาย
อือหือ นี่ครับเห็นเป็นหมูหันนี่ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเอ่อเอาอะไรมาใส่ก็ได้ครับอันนี้เขาใส่พิเศษเลยนะ
รุ่นอากงมาจากสำเภาจีนเลย
ใช่ต่อสำเภามาจากเมืองจีนอ่ะ
โอ้โห นะครับอ่าอันนี้ยืนยันจากศุภเนตรหมูหัน
ใช่ ใช่
เจ้าของต้นตำรับครับคนนี้เจ้าของต้นตำรับของจริง
อ่าฮะ นะครับเราจะไม่เห็นนะครับการหมักอะไรบ้างเครื่องหมักนี่จะไม่เหมือนไม่เหมือนหมูหันอ่าที่อื่นนะครับผมที่อื่นนั้นอ่าเราจะพอคาดเดาว่าเขาใส่อะไรไปได้บ้างนะครับ
อันนี้เดาไม่ได้เลย
แต่ ศุภเนตรหมูหันนี่ครับ ใส่เครื่องปรุงอะไรต่างๆนี้เป็นความลับใช่ไหมศุภเนตร
เครื่องเทศเครื่องเทศ
เครื่องเทศเครื่องปรุงเอ่อมาหมักกับหมูเนี่ยเอ้ยหมักกับตัวหมูเนี่ย
หมูนี่เราเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะหมูอ่ะ
อ่ะฮะ
หมูเราเลี้ยงแบบออร์แกนิกนะ
โอเคเรียกเหมือนผักเลยนะ <laughs> ครับผมอีกสักครู่หนึ่งก็เราจะได้กินโชว์ให้ดูนะครับว่ามันกรอบแค่ไหน ผมขอหนังก่อน โอ้โหดังป๊อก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 ครับผม แต่สูเรียกว่ากรอบแค่นี้ยังไม่พอ
ฟังเสียงหนังหน่อยครับ
โอ้โห
เออ
ป๊อกป๊อกป๊อกเป็นไงครับ อ่านี่ก็คือเสียทอนนะครับผมเสียทอนทอชอทันทอชานนท์
ก็พอดีจะขอซื้อสูตรของเสียเนตรเนี่ยกำลังจีบจีบอยู่เนี่ยไม่รู้จะขายให้หรือเปล่าเลยเนี่ย
อ่าฮะ ครับผมเสียทอนก็นี่ครับก็คือเจ้าของร้านอาหารครัวราตรีนะผมก็สนใจเรื่องหมูนะครับ วันนี้ศุภเนตรก็จะมาอ่าย่างกินโชว์
ย่างโชว์ย่างโชว์
ย่างโชว์เฉยแต่ไม่ได้กินใช่ไหม
ใช่ กิน
อ่ะกินด้วยนะ
กินด้วย ไม่เคยเปิดเผยสูตรที่ไหนมาก่อน
อือฮึ ล่ะ
วันนี้แหละจะเป็นครั้งแรก
โอเคนะครับศุภเนตรนี่จะเปิดสูตรตอนเมานะครับผมถ้าไม่เมานี่โอ้โหขอสูตรจากเขายากมากเลยเอาปืนจี้หัวแล้วจะไม่บอกเลยครับยอมตายแต่เขาจะบอกตอนเมาครับ
ตอนแต่ตอนนี้ยังไม่เมานะ
วันนี้ <laughs> ตอนนี้ยังไม่เมา
ตอนนี้ยังไม่เมา
โอเคครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันตอนกินดีกว่าครับว่าจะ
เน็กเน็ก เดี๋ยวพบตอนต่อไปพบกันตอนต่อไป
ว่าจะอร่อยแค่ไหน อ่านะครับผมเดี๋ยวไปดูกันตอนกินดีกว่านะครับผม เป็นไงบ้างหมู
อืม
กรอบไหมโอ้โหเนื้อนี่ครับทุกคน
นะ นะ
อันนี้คือราตรีหมูกระทะครับเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ย
อันนี้คือ
ปลาปลา
<laughs> เจ้าของร้านราตรี <laughs> ไม่ใช่ราตรีหมูกระทะ อ่าตอนนี้เจราตรีก็นี่ครับ
อืม
เปิดซิงเลยครับทุกคน เจราตรีเปิดซิงอ่าหมูหันของศุภเนตรเลย ศุภเนตรหมูหันมาวันนี้ก็กะจะมา กินซะหน่อย เจราตรีก็นี่ครับขอเปิดซิงก่อนแล้วกันจะเป็นยังไง หนังกรอบไหม
กรอบกรอบ
กรอบไหม
กรอบกรอบ
อือหือ โอ้โหนี่ครับทุกคนครับ อันนี้คือสูตรของศุภเนตรหมูหันนะ
เออ หมัก
ศุภเนตร
ทั้งหมัก
ศุภเนตร
ครับผม
เจราตรีเจราตรีซอยแล้ว โอ้โหนี่ครับผลงานของเจราตรีก็หั่นส่วนขาไปแหว่งแล้วครับทุกคน <laughs> แหว่งแล้วนะครับ
พอแล้วพอแล้ว ไปครึ่งตัวแล้วหาย
อือหือ
หายครึ่งตัวแล้ว
เอาเจ๊ลองชิมดิเป็นไงลองชิมโชว์ดิเป็นไง
ฮะ โอ้เดี๋ยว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 
โอ้โหครับเป็นไงผลอ่านี่คือสูตรของศุภเนตร
อืม
ศุภเนตรหมูหันนะ
เออ
โอ้โหเนื้อดู สุกดีนะ ไปเลย
อืม ต้องฉีกด้วย นะพี่ธงลองเลย
เอา ลองลองดิเจ๊โชว์โชว์หน่อยโชว์โชว์หน้ากล้องหน่อย
ต้องจิ้มมันน่ะ
อ่า
ฮะ
อันนี้ครับอันนี้คือหนังนะครับ
นี่
อันนี้หนังโอ้เจราตรีเป็นไงกรอบไหม
อืม กรอบกรอบ
เออดีมากเลย
กินนี่
นี่ครับผมจะลองกินบ้าง
กรอบเหนียวอ่ะ ไม่เลอะคอมอ่ะ
อืม ไม่อยากจะเชื่อเลยว่า หมูหันของศุภเนตร จะอร่อยขนาดนี้ นี่ครับทุกคน เขาไม่ยอมบอกสูตรใครนะวันนี้นะครับเขาจะบอกสูตรกับทุกคนรู้ว่า
เดี๋ยวเมาก่อนเดี๋ยวจะบอก
<laughs> แต่เขาจะบอกว่าหมูหันของศุภเนตรหมูหันนี้ ผสมเครื่องอะไรบ้าง
เดี๋ยวเมาก่อนเดี๋ยวบอกสูตร
เอาไปเปิด
นะครับทุกคน เจราตีก็ยังติดใจนะครับ ยังหั่นอยู่เลยครับทุกคน <laughs> ซอยก่อนพวกเลยอดใจไม่ไหว
เออคนนี้จริงว่ะ ไอ้สีขาวกับสีนี้อันไหน
คนนี้เหมือนกัน
ไม่ใช่
ไว้หมดเลย
อ่าทุกคนถามว่า
แก้วไป
วันนี้กินหมูหันกันเรื่องในงานอะไร
ก็วันนี้ก็คือ
อยากกิน
ทางเสียเนตเขาก็เลยมาทดสอบหมูสูตรของอากงเขาครับวันนี้
ไม่ไม่มา ทบมาทบทวนสูตร
ทบทวนสูตรอากง
ทบทวนสูตรอากงอากง อากง หมูออร์แกนิกนะครับอันนี้
หมูหรือผักเนี่ยออร์แกนิก เอาโอเคโอเค
มันเป็นสูตร
สูตรออร์แกนิกครับผม
สูตรหมูเลี้ยงด้วย
ปลอดสารปลอดเอ่อปลอดสารอ่า
ออร์แกนิก
เข้าป่าฟันแทบหักอะ
อ่าครับตอนนี้หมูของ อ่าศุภเนตรหมูหันก็หั่นออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน อันนี้ก็น้ำจิ้มน้ำจิ้มก็น้ำจิ้มของอ่า น้ำจิ้มใครเนี่ย
เป็นสูตรของร้านทางร้านผม
ทางร้านนะ
ทางร้าน
โอ้โห เม็ดพริกเต็มเลย
ลองชิมก่อน
อ่าลองชิมแล้วทุกคน
ลองชิม
แล้วเป็นไงบ้างอ่า หมักเองอะไรกินเองอร่อยไหม
อร่อยครับ
อร่อยเหรอ อาจารย์เป็นไงอาจารย์กินยังอ่ะ <laughs> อาจารย์ว่าอย่าเพิ่งยุ่งกับกูกูขอเติมก่อน
ของขาด
อ่าทุกคนถามว่าอ่าทำไมไม่เอาเป็นตัวมาตั้งเลยคือมันไม่ได้ครับทุกคน
เราต้องอังไฟไปเรื่อยๆ
ถ้า อ่าต้องอ่างไฟไปเลยนะครับอันนี้ก็หั่นออกมาแล้วก็ นี่ครับหน้าตาเป็นงี้
เดี๋ยวมีเขามีสูตรเนื้อโกเบมาอีกตัวเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังจะทำเดี๋ยวทางเสียเนตเขากำลังหมักอยู่เดี๋ยว
สูตรอะไรนะพี่
เนื้อโกเบจากที่ไหนออสเตรเลีย
เนื้อโกเบ
ถามเขาครับถามเขา
เลี้ยง เลี้ยงด้วยหญ้าเอ่ออะไรวะเดี๋ยวก่อน
ยาลูฟางครับเอาให้แน่ครับยาลูฟาง
หญ้าลูซี่
ยาลูซี่
หญ้าลูซี่
โอ้ผมคิดว่ายาพัฒนัม
หญ้าลูซี่ ไม่เคยแบบหวานปุ๋ยไม่เคยอะไรเป็นออร์แกนิกล้วนๆ
อ๋อเหรอ
ปกติจานนี้
อืมนะครับ อ่าศุภเนตรฟาร์มก็มีทุกอย่างครับมีมีทั้งวัวมีทั้งหมูมีทั้งไก่นะครับ อันนี้เราก็เอา
ถ่ายวงนู้นดิไปถ่ายวงนู้นมึงดิ
อันนี้ก็เอาหมูเอาหมูมาโชว์ก่อนนะครับ หั่นออกมาเป็นชิ้นๆนี่อาจจะดูแบบว่าเหมือนเหมือนเหมือนไม่ใช่เนื้อหมูนะ
แล้วก็มีแซลมอนมาจากที่เมที่ไหนนะที่อะไรนะมีมีไปดูแซลมอนมี
ฟินแลนด์
อันไหนเอ่ยไซมอนอันไหนเอ่ยไซมอน
จ้าไงเอาแซลมอนจากฟินแลนด์ด้วย
หมดแล้ว
ฮะ
ฟินแลนด์
โอ้โห อ่านี่นะไซมอน
แซลมอน
แซลมอน
พอครับ
แซลมอน
ไหนแซลมอนเนี่ยเห็นมีแต่ส้มตำเนี่ย
ไซมอน อะไร อะไรคือแซลมอนแซลมอนแซลมอน
ยังไงแซลมอน
อ๋อ
เนี่ย
แซลมอนครับนี่ตำแซลมอนตำต้มแซลมอน แม่คนไทยนี่เก่งนะเอามา apply ทำอาหารกินอร่อยๆ
ไม่ไม่อันแจ่วใหม่ที่ใส่ข้าวคั่วมาให้หน่อย
แม่
ครอบครัวเลยนะ
หูจักบอแซลมอนนะ
แซลมอน
แม่หูจักไอ้นี่ปลาปลาสลิดหูจักเปล่า กุ๊กไก่ อันนี้คือเจ๊กุ๊กไก่ กินอย่างเดียวครับไม่คุยกับใครเลย
เหี่ยวแล้วเนี่ย
อ่ะทุกคนครับผมจะลองกิน หมูหันของ ศุภเนตรหมูหันดูครับว่าจะเป็นไง นี่นะหั่นออกมาแล้วนะครับอันนี้คือหนังหมูนะกินพร้อมเนื้อเลย แต่บางคนเขาบอกว่าให้กินหนังอย่างเดียว เนื้อเขาไม่ค่อยกินกันแต่ผมนี่ขอเลือกทั้งเนื้อทั้งหนังแล้วกัน พิสูจน์ไปเลยครับว่าจะเป็นไงอ่ะจิ้มน้ำจิ้มนะครับอืมจิ้มน้ำจิ้ม
จิ้มน้ำจิ้มด้วย ช่ำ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 
นี่ครับผมหมูหันของศุภเนตร เดี๋ยวเราเราจะลองกินดูครับว่าเป็นไง อือ อร่อยอ่ะ อือปราศจากมันจริงๆครับไม่มีมันติดเลย
ออร์แกนิก
เอากันอีกนะ
ออร์แกนิก
อือหือสุดยอดสุดยอด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเสียงนี่มาก่อน เออข้าง นั่งนั่ง อาสัมภาษณ์
โบนนะครับ
อ่าตอนนี้ก็ เป็นสินค้าของ ศุภเนตรหมูหันนะครับอันนี้ผมมองว่าเป็นเนื้อนะ อันนี้มันคืออะไรคุณศุภเนตร
อันนี้เป็น new menu นะครับ
นี่เมนูเหรอ
new menu
โอ้เมนูใหม่นะ
อันนี้เป็นคือทำครั้งแรกเลยนะครับ
ครั้งแรกเหรอ
ใช่
มันคืออะไรอ่ะ
เนื้อ
เนื้อ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียด้วย
ใช่ เลี้ยงที่ฟาร์มออร์แกนิกเหมือนกัน
โอ้โห นี่ครับเนื้อฟาร์มออร์แกนิก อือหือ นี่ครับทุกคนเห็นไหมเนื้อก็
จะมีมันแทรกนิดหน่อย
นี่ครับมันครับเห็นไหมครับมันแทรก
แล้วแล้วเราจะไม่หมักเลย
<laughs> ทำไมอ่ะเพราะมันดีอยู่แล้ว
ฮะ อ๋ออ๋อรสชาติของเนื้อ
รสชาติของเนื้อนะครับ
นี่จะโรยพริกไทยโรยพริกไทย
อ่าเสียทอน นี่ครับโอ้เสียทอนก็เตรียมพริกไทยไว้ โรยแค่พริกไทยพอนะทุกคนนะเพราะเนื้อมันอร่อยอยู่แล้ว อือหือ่
นี พริกไทยจากเอ่อ
จากไหนครับ
จังหวัดแม่ฮ่องสอน
จากร้านยายเริง <laughs> โอ้พริกไทยแม่ฮ่องสอนครับ เราจะไปเถียงเสียเนี่ยครับผม พริกไทยนี้อ่าพริกไทยเกรดเอนะครับหากินยากด้วย แต่ผมมองว่าน่าจะเป็นพริกไทยร้านยายเริงข้างข้างร้านโคราตีนะ <laughs> โอ้โหครับ ผมลองกินหมูดิ นี่ทุกคน เห็นไหม หนังหมู เอ้ยโอ้โหนี่ครับทุกคนครับ นี่ครับหนังหมูกรอบๆ เดี๋ยวผมหาที่จิ้มน้ำจิ้มก่อน เห็นเขากินหนังหมูกัน ผมไม่รู้ว่า ผมไม่เคยกินหนังหมูนะ อืมลองกินหนังหมูเพียวๆนี่เป็นไง
โอ้โห มันดังเลยดิ
อือหือ อือหือ
อะไร
กรอบมาก
กุ้งเหรอ
เฮ้ยลองอ่ะ
สุดยอดครับ
เอา
กรอบจริงเลย เห็นไหม
ออสเตรเลีย อันนี้อันนี้เมนูเห็ดทอดของออสเตรเลียของที่เสเดเขาคัดสรรมา
ฟังเสียง สุดยอดครับสุดยอดครับ
เห็ดออสเตรเลียคนนอก
อันนี้คือ อะไรเจ้าเนี่ยเสเนต
เห็ดนะครับอันนี้เห็ดไม่ใช่กุ้งฝอย
เหรอ เห็ดอะไรมันเหมือนทำไมเหมือนกุ้งจัง
มันมีกรรมวิธีทำหลายอย่างเลย
ใช่
เชฟเนี่ยเขาบอก
อันนี้อันนี้เปรียบเสมือนว่าอันนี้เรากินแบบแกมเหล้าเฉย
อืม อืมจำเรานะ
ใช่
ทุกคนครับ
จิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วของทางสูตร
นี่ครับเห็นไหมครับ
คุณการ
อือหือ ไหนลองกินดิเป็นไง
ยังไม่ได้ชั้นนี้
อืมกรอบอ่ะทุกคน สุดยอดเลย อืมฟังเสียงฟังเสียง กรอบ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 
พี่กินกุ้งฝอยปะ ฮะ กุ้งฝอยกินปะเดี๋ยวดูหนังซื้อมาทอดเงี้ยอร่อยนะ กินแก้มเหล้าอร่อยด้วยแอร์แอร์
แป้งไม่ใส่แป้ง
อือหือ อ่ะตอนนี้ก็ยากแล้วครับเนื้อออสเตรเลีย เนื้อออสเตรเลีย
ไปเลยรอรับไปไปเอาจานมาใส่ปะ
ของเสเนต
อืม
ตอนนี้ก็ทำการย่างเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ในสักครู่นึงจะดูซิว่า
อุ้ยแม่หก
อ้า อะไรหกอ่ะ
กระดูกกระดูก
<laughs>
กระดูกหก
ทุกคน
เอามาเลยกระดูก
หมูมันกรอบจัดครับดูสิ กระดูกกระดูก <laughs> ร่วงไปเลยดีนะมีไอ้ตะแกรงรองรับ
อ่ะลองชิม
อ่า
กระดูกก็ยังกรอบเลย
อือหือ นี่ครับผมกระดูกยังกรอบเลย อืมทิ้งไป กินไม่ได้แล้ว อ่ะ
อ่า
เดี๋ยวเรามาตามเรื่องของหมูต่อครับผม
นับต่ออีก
นี่ครับเจราตรีก็ยังไม่ยอมห่างจาก
มีหางไหมมีหางไหม
ยังไม่ยอมห่างห่างจากหมูครับ
ก็ให้แรงๆก็บอมไฟไม่แรงมันด้าน
ถ้าไม่หมด
ไม่หมดไม่เลิกก่อนดิ
ไม่หมดไม่เลิกครับทุกคน
อ๋อไฟแรงเหรอ
หมูก็ตัวเขื่องนะไม่ใหญ่ไม่เล็กมาก
ขนาดนี้วอร์มแล้วว่ามันลุกเอง
ฮะ
มันแรงเองขนาดนี้ได้
เนื้อ หนังนี่ ดูแดงดูแบบกินเกรียมน่ากินจัง
กรอบไหมน่ะเสียงดังกรอบเลย
แน่นอนเลย โอ้โหสุดยอดครับ วันนี้เจ๊ราตรีเธอบอกว่า ขอเล่นอะไรกับแบบหมูหมูก่อน
ไม่รู้สิฟังเสียงสิฟังเสียงฟังเสียง
ไหนไหน โอ้โหขนาดเอามีดหั่นนะครับทุกคนยังไม่ใส่ปากนะ ยังกรอบก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลย นะครับเจ้าของหมูนั่งอยู่นู่น ไม่ present แล้ว
ไม่ present เลยอะเจ้าของหมูอะ
เจ้าของหมูไม่ present แล้ว พอดีเจราตีก็หันมา
โอ้แม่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 โอ้โหโหโห
อ่าระวัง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 ครับระวังครับเจราตีครับ โอ้โหเดี๋ยวเอ้ยโอ้โห
โอ้เนี่ย
รุนมากเลย
เอาเอาเอา
เออเฮ้ยมัน
กรอบไหม
อือหือกรอบอ่ะ
พอพอพอ
นี่จริงยังกรอบเลย
ฮะ น้ำจิ้มยังกรอบเลยพอแล้ว
อือหือ
เดี๋ยวขอหั่นกัน
อันนี้คืออะไรปล่อยไว้ก่อนใช่ไหม
ปล่อยไว้ก่อน เอาแล้วมันไม่ย่างต่ออ่ะ
อ่า ย่างเนื้อออร์แกนิกของของสีเนตต่อ
ไฟไม่ไหม้
เอาละครับตอนนี้เนื้อของ เนื้ออะไรนะเสเดช
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลีย
ใช่
โอ้โหแล้วครับ
เลี้ยงด้วยหญ้าลูซี่
ผมเห็นเลี้ยงฟางไม่ใช่เหรอ ฟางหรือยาลูซี่
หญ้าลูซี่หมักกากน้ำตาล
อ๋อไม่ ไม่ใช่ฟางนะ
ไม่ใช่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 
เอาละครับตอนนี้เราตัดภาพมาตอนที่ว่าสุกแล้ว
แล้วไม่เหนียวอ่ะมันจะทำให้เนื้อไม่เหนียวใช่
สุกแล้วกินเลยนะครับเนื้อลูซี่เหรอ
ไม่ใช่เนื้อออสเตรเลียวัวออสเตรเลีย
อ้าว อ๋อ หญ้าอะไรนะหญ้าลูซี่
ใช่เลี้ยงกินหญ้าลูซี่หมักกากน้ำตาล
อ๋อ อ่านะครับผมตัวนี้ก็เสร็จสับเรียบร้อยแล้ว
อาจารย์ดิดก็ไม่กินเนื้อเลย
ไหนเสร็จเธอลองกินโชว์ด้วยเป็นไง นี่ครับโอ้โหรสชาติเป็นไงครับเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
หวานนุ่มละมุนลิ้น
ลา หวานนุ่มละมุนลิ้นอ่ะเจ้าของเจ้าของลองกินนี่เจ้าของเป็นไง
ต้องต้องชิมตรงนี้ตรงตรงตรงมันต
อ่า
ใจ
รงมัน
ครับผม
ใจ ลองอร่อย
อือหือ นี่ครับอันนี้อันนี้เราตัดภาพมาตอนที่ว่าสุกแล้วนะ
เนี่ย
หั่นมากินแล้ว
เนื้อโกเบอ่ะ
โอ้โหเป็นครับเนื้อเนื้อ เนื้อออสเตรเลีย กินแล้วเป็นไงบ้าง
นุ่มอร่อย
เออมันมันนุ่ม
นุ่มไหม
ต้อง ต้องค่อยๆกัด
ต้องให้กัดเหรอ
ใช่
ถ้ากัดแรงเป็นไง
มันจะขาด
มันจะขาดโอ้ แสดงว่าเนื้อนี่เปื่อยมากใช่ไหม
ใช่
โอ้โหโดนไฟไม่ได้โดนไฟเปื่อยเลย นี่ครับผมเนื้อออสเตรเลียกินหญ้าลูซี่ใช่ไหม
ใช่นั่นสิปากกามตาล
ผมว่าดูเนื้อแล้วมันไม่น่าไม่น่ากินหญ้าลูซี่นะน่าจะกินฟาง
ฟาง
น่าจะกินฟางชาวอ่าชาวนายแหละ
ชาวนา
<laughs> เอาว่าไปผม
กินไม่ได้เหนียวทาน
ทั้งอนุครับอ่าไอหมูหันก็
กินกากน้ำตาลเยอะเหมือนไอ้
นอนแงวอยู่บนไอ้คานไม้ครับ
โคนยางคำอ่ะถ้าโคนยางคำมันเหนียวที่ไหนแล้ว
อืมนะ
แต่ว่ามันมันเนื้อมันจะมีราคาหน่อยแพง
หมูหันก็ยังไม่หมดเลย เหลือแต่โครงนะครับทุกคน
ถ้าอย่างไอ้เนื้อโรเลียเนื้อกินยากินฟาง
<laughs> เจราตีไม่หั่นต่อแล้วเจราตีก็มานั่งกินแล้ว
แบบอะไรอย่างงู้นอย่างนี้แบบไม่ต้องเยอะ
เจราตีไม่หั่นต่อแล้วครับผมปล่อยไว้ตรงนู้นแล้ว
บอม บอมเอาซอสพริกในเอาซอสมะเขือในข้างนอกในร้านมาให้เขาดิ
โอ้โหครับ กล้องอาจจะซูมไม่ชัดนะครับผมเพราะเนื่องจากว่า กล้องก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะจริงๆเนื้อแดงมากนะครับเนี่ยโอ้โห
มีเดียม
มีเดียมแรครับมีเดียมแร เห็นไหมครับเนื้อมีเดียมแร เสน่ห์เขาว่าเนื้อเอ่อเนื้อนั้นกินหญ้าลูซี่
ลูซี่มากาน้ำตาล
แต่ผมมองว่าเนื้อนี่น่าจะกินฟางนะครับผม <laughs> เสน่ห์ อ่าตอนนี้สิทธรก็กินน้ำชาหนึ่งเหยือกครับผมเออหนึ่งแก้วน้ำชา
เนี่ยเนี่ยกลับบ้านเนี่ยดูต้น
โอเคครับ กินไปกินมาขาหมูก็เลย <laughs> เอาไก่กิน <laughs> เอาแพลวกิน <laughs> นี่ครับ
ไอ้ไอ้เหมืองของเจนิสเนี่ยไอ้โชคศิลา
จากขาหมู
เขานี่แหละเป็นคนสำรวจ
อ่าของ
เขาบอกให้เจนิสไปซื้อ
เสียเนตร
ให้ไปขอสัมปทานไหมแต่เขาจะคุยกับทาง
สุเรศ
เอ็มซีให้ว่าให้เซ็นสัญญาให้ซื้อยาวๆเลยเจนิสถึงกล้าไปลงทุนเลยแต่เขาได้กำไรแล้วเออ
โอ้โห นี่ครับ ทั้งตัวครับผม
แม่งมีภูเขาให้หน่อยจะถ่ายไม่ดีไม่ดีไปนะ
เหลืออยู่แค่นี้ครับ เหลืออยู่แค่นี้
เห็นว่าไงเอ๋ย
แล้วใครกินเอา
ลุยกันสักกี่เดือนเนี่ยที่ไหนได้โอ้โหในดินแม่งหินมหาศาลเลย
ให้เมียสุเรศกินกันน้อง กุ๊กไก่
เออโหหินมหาศาล
โอเคครับผม
เขาเขาเป็นคนสำรวจมาหมดเลยเขาบอกว่า
คลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับผม
ซื้อเลยตรงเนี้ย
จาก
มันเป็นหินปูนทั้งหมดเลย
เจเอ เจก็ไม่ไหวแล้วง่วงแล้วนะครับ
ว่า
นู่นครับเห็นไกลๆคือเตา
ไม่ได้ออกแป้งเป็น
เตาย่างอ่าหมูนะครับ
แต่พวกนี้มัน แน่นอน
เอ่อหมูอ่าหมูหันของ ศุภเนตรหมูหันก็เหลืออยู่แค่นี้ครับผม
ก็ดูแล้วกันว่าอร่อยไม่อร่อย
ฮะ
เหลือแค่นี้นู่นไปถ่ายตรงนู้นด้วยไปถ่ายซี่โครงด้วย
แหมเมื่อกี้ สายมาแล้ว
ไหนซี่โครงอยู่บนไม้อยู่นะ
เดี๋ยว นี่ มันเหลือแต่ขาน่ะทำไงเนี่ย อะ
แทะสิครับ
ฮะ
แทะสิครับ
เอา ไก่ไก่ฮะ โอเคครับผม ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้ก็เสียทอนก็ เป็นไงทอนเสียทอนเอาไหม
อิ่มแป้ครับ
อิ่มแป้
แล้วตอนนี้กำลังเจรจาขอซื้อสูตรอยู่
อร่อยครับผม ซื้อได้ขายไหมเอ่ยขายไหม
อยู่ในขั้นตอนการพิจารณาและตัดสินใจ
เหรอ
ใช่ครับต้องผมต้องไปถามเจ้าของสูตร
อ้าวไม่ไม่ได้สูเสียเนตรเหรอ
ก่อน เป็นสูตรของผมแต่ได้มาจากอากง
เออ อากง
ต้องไปปรึกษาอากงก่อนว่าอากงจะให้ไหม
อากงยังอยู่ไหมเนี่ย
แต่ว่าตามตำราอากงบอกว่าต้องไปสืบรุ่นต่อรุ่น
เหรอ
ใช่
เอาเสียถอนยิ้มเลยครับเสียถอนยิ้มติดกู
ก็ เดี๋ยวก็ผมก็ต้องใช้วิธี บอมพาเสเนตกินบ่อยๆ
ครับผม
บอกเรา
เห็นไหมทุกคนเอามองไกลนะตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหลือแต่ไอ้ซากไม้แล้ว นี่ ชิวไทยอยู่ตรงนี้
ใช่
<laughs> โอเคกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับกด subscribe ด้วยอ่ะคลิปนี้ก็ประมาณแค่นี้ครับผมก็ อ่า ศุภเนตร อ่าหมูหันก็เอามาให้ชิมอยู่นะครับ ไม่ใช่หรอกเขาคือเสียรถสิบล้อ
ขอบคุณมากครับ
เขาคือเสียรถสิบล้อ
สำหรับคลิปนี้ ฝากผู้ติดตามชมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง
ช่องอะไร
Dolly Channel
อันแน่ จ้าจ้าจ้า ไปแล้วครับวันนี้ก็ อันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่หมูของของศุภเนตรนะจริงๆเขาเป็นเขาเป็นเสียสิบล้อ
ครับ
<laughs> เสียตอนก็คือเสียสิบล้อเจ้าของร้านโคราตีโอเคครับผมสวัสดีครับ
ถือด้วย เขาจะกินเองของเขา
ขากินะครับขากิขากิขากิ
ดูดู ดู ดู ทุกคนดู
ขากิขากิ
ไม่มีใครกินเลยแล้วที่สุดท้าย เราใช้เองนะ อืม อืมเป็นไง ไอ้ขาหมูนะ เสเนตซื้อมา
ขา เฮ้ยย่างเมื่อกี้ หมูหัน
เอามาย่างเองนะครับผมอืม
คากิคากิคากิเออมันต้องอย่างนั้น
อืม อืมอืม
บ้าจริง
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้เสียของอ่ะเสียของอ่ะ
โอเคสวัสดีครับผมสวัสดีครับ